ก็สำหรับตัว GULF นะครับก็จาก Analyst Meeting เนี่ยโทนก็มาเป็นบวกเล็กน้อยนะครับคือทางบริษัทเนี่ย ในช่วงปี 2 ปีนี้ก็จะโฟกัสในด้านการพัฒนาโปรเจกต์ที่มีอยู่ในมือนะครับหลักๆก็จะเป็นพวก Renewable นะครับไม่ว่าจะเป็นโซล่าร์ลมหรือว่าโรงไฟฟ้าขยะนะครับที่เขาก็ได้มารวมๆเนี่ยประมาณสัก 3,500 เมกนะ แล้วก็จะพัฒนาภายใน 5 ปีนี้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันทางบริษัทก็มองว่าในช่วงอีก 3-5 ปีเนี่ยน่าจะไม่ได้มี การเปิดประมูลพวกพลังงานทดแทนละเพราะว่าตอนนี้กริดของทางการไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะเต็มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดประมูลแล้ว COD เข้ามาอีกมันก็อาจจะ ไม่พอนะครับเพราะงั้นมันก็ต้องพัฒนาไปควบคู่กัน ก็คิดว่าการเปิดประมูล พวกพลังงานทดแทนรอบต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วง ประมาณก่อนปี 2030 นะครับแล้วก็จะไป COD หลังปี 2030 ไปเลย นะ <coughs> เพราะฉะนั้น ในช่วง 3-5 ปีนี้นอกจากพัฒนาโครงการตัวเองแล้วเนี่ยถ้าจะหา upside เพิ่มเติมทางบริษัทก็จะมองหาโอกาสในการเข้าไปทำ M&A นะครับในโครงการที่อาจจะมีคนประมูลมาแล้วแล้วพัฒนาไม่ได้หรือว่าไม่ได้มีเงินทุนพออะไรแบบนี้นะครับก็เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้ทางบริษัทไปซื้อมาหลายๆโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโซล่าร์มีไปซื้อ โครงการลมแล้วก็มีซื้อโรงไฟฟ้าขยะมาด้วยนะครับ ก็ outlook สำหรับครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองว่าความจริง Earning น่าจะค่อนข้างจะ stable เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะครับถ้ามี growth ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่า ตัวที่จะเป็นลบคือ เงินปันผลจาก KBank นะครับที่มันเข้ามาใน Q2 ประมาณ 1,000 กว่าล้านแล้วเนี่ยพอไปช่วงครึ่งปีหลังมันจะเป็น Interim Dividend ซึ่ง
อืม
มันจะ
ไม่ได้เยอะ
น้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับ Full Year ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ว่าปกติทาง KBank จ่ายเท่าไหร่นะครับ 2 คือ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ งั้น ครึ่งปีหลัง Earning มันก็จะ drop จากครึ่งปีแรกหลายร้อยล้านอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวที่เข้ามาเติมก็คือ 1 จะเป็นตัวโรงไฟฟ้าแจ็คสันในอเมริกาที่ได้รับการปรับค่าไฟในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะครับซึ่งขึ้นมาเยอะตรงนี้เนี่ย น่าจะ generate <coughs> ตัวกำไรเข้ามาให้กับ GULF เนี่ยประมาณ600ล้านนะครับเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรก 2คือตัว Data Center นะครับที่จะ COD ตรงนี้น่าจะเข้ามาช่วยหลักแบบ 100 กว่าล้านแค่นั้นเองนะครับ3คือตัว Earning Growth จากทาง Advance นะครับที่จะได้มาจากเรื่อง Cost Saving ของคลื่นนะครับตรงนี้คิดว่าน่าจะเข้ามาประมาณสัก400ล้าน แล้วก็4จะเป็นตัว Solar Farm ที่จะ COD ในช่วงไตรมาส4ประมาณ600เมกนะครับก็น่าจะเข้ามาประมาณ100กว่าล้าน ก็น่าจะมาช่วยชดเชยตัว Dividend จาก KBank ที่หายไปทำให้ Earning มันไม่ drop ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ก็ณปัจจุบันตัว Balance Sheet ก็ค่อนข้างจะ strong มากเพราะว่า DE เนี่ยอยู่แค่ 0.9 เท่าแค่นั้นเองนะครับก็มี room ให้กู้เพิ่มได้อีกเยอะมากๆนะครับคือเป็นหลักแสนล้านก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วก็ ตัวของดอกเบี้ยก็ค่อนข้างต่ำเพราะว่าอย่าง Debenture ที่กำลังจะออกเนี่ยดอกเบี้ยอยู่แค่ 1.8 ถึง 2% แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นต้นทุนทางการเงินเนี่ยถือว่าต่ำมากจะทำให้
อืม
Cost of Fund ในอนาคตนะครับก็จะลดลงเช่นกันนะครับ
อืม
เราก็ Maintain Outperform Rating สำหรับตัว GULF ก็ยังชอบมากที่สุดในกลุ่มอยู่นะครับ Target Price 61 บาทครับ
ครับท่านพี่ถามนิดนึงต้องบอกว่าในช่วงหลายหลายปีที่ผ่านมาที่ราคาหุ้น GULF เนี่ยแข็งกว่าเพื่อนแล้วก็ sideway up มาตลอดทางเนี่ย หนึ่งในประเด็นที่คนเล่นเก็งกำไรกันก็คือทุกๆไตรมาสหรือว่าทุกๆปีเนี่ยก็จะมีการซื้อโรงไฟฟ้าใหญ่ๆเข้ามาเติมเข้ามาเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทำเองแล้วก็เติมนะครับ ถามนิดนึงคืออย่างที่เมื่อกี้ทันพูดคือ DE ตอนนี้ต่ำอยู่ประมาณสัก 0.7 0.8 สามารถมีรูมอีกเป็นแสนล้านได้เนี่ยนะครับ ทันคิดว่าแบบในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยเขามีโอกาสในการแบบ หมายถึง acquire จำนวนเมกะวัตต์เพิ่มไปจากเดิมอีกไหมหรือว่าตอนนี้คือแบบแน่นมากๆแล้วไปอย่างที่ทันบอกคือหรือไปโฟกัสแค่ renew คือคิดยังไงครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยโฟกัส Renew นะครับเพราะว่าถ้าดู
โอเค
Opportunity ในประเทศมันไม่ได้เหลืออะไรใช่
เต็มละ อืม
มันก็จะมีแค่ Renew ไอ้พวกที่ประมูลไป 5,000 เมก
อืม
อะไรพวกเนี้ยที่บางตัวมัน
อืม
คนได้รับใบอนุญาตไปอาจจะพัฒนาไม่ได้หรือไม่ได้มี funding อะไรแบบนี้ถ้า GULF เข้าไปมันก็ ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะ win-win แบบคนขายก็มี partner เป็น GULF มันก็น่าจะดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ GULF ก็ได้เมกะวัตต์เพิ่ม
อืม
นะ ซึ่งคิดว่าคงเห็นภาพประมาณนี้ไปอีก สักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าเมกะวัตต์ที่จะเข้ามามันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ซื้อมานะครับ ส่วนในต่างประเทศก็ต้องรอดูแต่ผมคิดณปัจจุบันเท่าที่เห็นยังไม่ได้มีการพูดถึงประเทศไหนเป็นสำคัญ นะครับ
อืม นะครับแล้วก็เราก็ยังมองบวกเนาะอย่างที่เมื่อวานผมอัปเดตไปนะ4จตุรเทพที่ดันเซ็ตขึ้นมา 50% ในรอบนี้นะครับก็คือขึ้นมาเลขกลมๆคือขึ้นมา180จุดนะครับ170 180จุดนะครับประมาณสัก80ถึง90จุดเนี่ยมาจาก4หุ้นก็คือ AOT การบินไทย Delta แล้วก็ GULF ซึ่งถ้าให้เราเลือก4ตัวนี้นะครับเรามองว่า GULF เนี่ย Fundamental ยังมี Upside นะครับสูงถึงประมาณ 30% ส่วนอีก3ตัวเนี่ยผมว่าต้องเริ่มผ่อนละนะครับ AOT เริ่มตึงการบินไทยเริ่มตึงแล้วก็ Delta เริ่มตึงด้วยนะครับก็ถ้าสมมติจะนับตัว lead ตลาดตัว outperformer ตลาดเนี่ยก็เหลือจะเป็นตัว GULF ตัวเดียวที่เราคิดว่า fundamental support PE ปัจจุบันตอนนี้ลงมาเหลือบริเวณประมาณสัก25บวกลบนะอย่าไปนับ PE 8นะเพราะว่ามันมีกำไร extra ที่มัน book เข้ามา 50,000 ล้านตรงนั้นนะครับเราก็นับ core operation แล้วกันนะครับ 27,000 29,000 34,000 ปี 25 ถึงปี 27 นะครับวันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ